ครับท่านผู้ชมที่แรกพอเที่ยงว่าจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเป็นสูตรหวยคำนวณของลุงกอดเนาะครับเนาะซึ่งเป็นเลขวิ่งครับผมเลขวิ่งแล้วก็จับคู่ให้ แต่ว่าพอดีครับกำลังสินั่งกินข้าวพอดีลุงกอดก็มาพอดีพอดีครับลุงพอดีครับ พอดีว่าได้ไปตามหอดบ้านยากเนาะ <laughs> เอาพอดีครับท่านผู้ชมลุงกอดก็มาอยู่บ้านคุณยายสองเจ็ดศูนย์พอดีครับเนาะเฮาก็จะได้ถามลุงกอดอยู่นี่เลยเลยครับว่า งวดนี้คำนวณเลขวิ่งให้ตัวใด หรือว่าจับคู่ให้พร้อมอยู่บ่เนาะเดี๋ยวจังไหนก็ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับเดี๋ยวจังจะพาลุงกอด บอกพี่บอกน้องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราคอยฟังกันครับขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อนแป๊บหนึ่ง
มามากันเนาะ เก็ดก็มา
ครับท่านผู้ชม ที่แรกพอเที่ยงว่าเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วถึงจะเอาน้ำลุงกอดพอดีซ้ำป่าเพิ่นสิแกงเฮ็ดแล้วเนาะอาจารย์แล้วก็ต้องสอบถามคุณลุงกอดก่อนเพื่อว่าเฮาจะเดินทางไปหากลุ่มประพูนอีกเพราะว่าประพูนงวดก่อนนี่วิ่งหาก็เต็มๆได้ครับท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่าน้องชายเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรวิ่งหาให้นั่นอู้ได้ สองสาม แสนพุ่นครับงวดนี้เพิ่นหาซื้อว่าซั่นสี่ห้าว่าซั่นลอตเตอรี่ได้ตั้งเป็นยี่สิบ สามสิบใบเนาะเอาครับท่านผู้ชมท่านนั้นเฮาก็บ่รอช้าแล้วครับผมก็ถามกับลุงเลยงวดนี้คำนวณออกมาหรือยังลุง
คำนวณนะครับ
คำนวณแล้ว เอาเอาจับคู่ให้พร้อมเลยบอกงวดนี้ยังจับคู่ให้พร้อมหรือว่ามีแต่คำนวณมีแต่อันเลขวิ่ง
ทั้งวิ่งทั้งที่จับคู่ให้น่ะถือบ่ถือก็ว่าบ่บ่ว่ากัน
อ๋อ มันว่ากันบ่ได้หรอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเกิด
งวดนี้มันเป็นจังไดเนาะเออก็คิดว่า ไอ้เฮ็ดมากก็หัวก็ ว่าสิว่าพลาดก็ มันก็มีมั่งเนาะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
เออเรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมดาครับบ่มีผู้ใดสิเข้าที่ละ
ถ้าเทื่อว่าฝันคักๆว่าซั่นยัง
สิบงวดยี่สิบงวด
บ่ถือก็มี คืองวดนี้ก็เออมี ศูนย์ สี่กับศูนย์ แต่ว่า
สี่กับศูนย์
ศูนย์นี่มันมาเข้าเลข เลขเกณฑ์นี่เกณฑ์ไว้นี่ศูนย์มาสองเทื่อเทื่อนี้เทื่อที่ที่สามแต่ว่าสองเทื่อแล้วบ่เข้าแต่ว่างวดนี้อาจสิมาก็ได้เลย
อ๋อ คือลุงเฮ็ดได้มาแล้วเป็นศูนย์นี่แต่มันบ่เข้าแม่นบ่
แม่นศูนย์มันมันติดมาสองเทื่อแล้วแต่ว่าศูนย์บ่เข้า
สองเทื่อ อืม แต่งวดก่อนผมก็ได้ยินลุงเว้าอยู่ว่ามันมาเป็นตัวเก่าได้เจ็ดกับศูนย์ตัวเก่าแต่ว่าลุงว่าเจ็ดมันมาหลายแล้วก็เลยตัดออกเลยมั่นใจเป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งแต่ตามจริงขันลุงเอาทั้งสองตัวนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งของลุงกอดก็ถืออยู่ครับแต่ว่างวดนี้ลุงกอดจับคู่ให้บ่ถือเนาะก็ลองเอาเบิ่งใหม่ครับท่านผู้ชมบ่มีผู้ใดหรอกครับจะไปจับคู่เขาได้ตลอดเนาะโอ้ยครับมันก็ธรรมดาล่ะครับก็มีเที่ยวถือเที่ยวหลุดมันเป็นเรื่องธรรมชาติคือว่าล่ะครับมันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะครับเอาลองฟังลองลุงกอดเบิ่งงวดนี้จับให้จักคู่ จับให้จักคู่ครับลุงงวดนี้
งวดนี้ งวดนี้เล่น เล่นสี่กับศูนย์เนาะ
โอ้ให้วิ่งให้วิ่งสี่กับศูนย์
เลขวิ่งวิ่งสี่กับศูนย์งวดนี้แต่ว่า
อ่า
คิดว่า เลขขัดจับคู่ใดมันสิเป็น
มีหลายคู่บ่ลุงวันนี้
มันสิมีอยู่ สี่สองสองสี่กับศูนย์สองสองศูนย์
อันนี้เป็น เป็นล่างบ่
ล่างหรือบนก็
บ่บ่บ่ได้เน้น
คิดว่า บ่ได้เน้นครับ
บ่ได้เน้นวันเสาร์ของลุงลุงจะบ่เน้น
แต่ว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์สิมาน้ำกันอยู่ว่างวันนี้แต่ว่าเก้าว่าเลขผมน่ะมันสิบ่มาน้ำกันสี่กับศูนย์เพราะว่าเลขเลขคู่นานๆที่มันจังสิมาเข้ากันนะ
โอ้ อ๋อคือคือหมายความว่าของลุงนี่ขันคำนวณมาได้ว่าเลขวิ่งนี่เป็นสี่กับศูนย์นี่ส่วนมากจะบ่มานํกันเนาะ
ครับ ครับ
ขันมากก็มาจะเป็นเป็นสี่มาหรือว่าศูนย์มาตัวหนึงจังซี่แม่นบ่
ครับแต่ว่าสี่กับศูนย์สิบ่มานำกันแต่ว่าขันมันสิแยกออกไปนั่นสิเป็นศูนย์อื่นหรือสี่อื่นๆนั่นก็มันก็เป็นได้แต่ว่ามันสิบ่มานํกันนะระหว่างสี่กับศูนย์นะบ่ซื้อใส่กันนะว่าง่ายๆ
อื ม อ๋อจะบ่บ่บ่ค่อยจับคู่ใส่กัน
เออ แม่น
อืมแต่วิ่งให้วิ่งศูนย์ก็วิ่งสี่เนาะลุงเนาะ
วิ่งศูนย์ก็วิ่งสี่ จับคู่ให้ก็มี ศูนย์สองสองศูนย์สี่สองสองสี่นี่แหละ
สองคู่เท่านั้นบ่
สองคู่
ห่วยมันสิเน้นคักแท้ ท่านผู้ชม
แล้วก็ มันสิมีอยู่อีกศูนย์สี่ สี่ศูนย์นี่ คันแม่นซื้อก็ซื้อติดติดไปเบิ่งเล็กๆน้อย
เป็นเป็นตัวกันบ่คะลุงก๊อต
ครับ
ๆครับเป็นตัวกัน
อ๋อสี่ศูนย์กับศูนย์สี่เป็นตัวกัน
ครับ คันศูนย์มานี่คิดว่าย่าน ย่านมาเป็นเป็นหลัก หลักสิบอยู่บ่จัก
ศูนย์หลักสิบ
ครับ สี่นี่อาจจะเป็นหลักหน่วยก็ได้ งวดนี้นะ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะของบ่มีหัก
แม่นครับของมันมีห้า
เออแต่ว่าความคิดน่ะนะ <laughs>
มันก็ธรรมดาล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เออ
มันก็มีบ้างล่ะครับบางเทื่อมันก็อาจจะมานำคู่กันก็เคยพอเที่ยงนี่ยังไปหาตัวเลขมาได้หลายนี่ได้หลายที่เพิ่นเป็นสูตรไว้คำนวณบางครั้งก็ มานํกันก็มีมีอยู่หรอกครับแต่หน่อยเทื่อคือว่าล่ะเพราะว่าหลายท่านหลายคนที่เพิ่นเฮ็ดสูตรไว้คำนวณเพิ่นจะมักบอกจังซี่อีหลีครับว่าหน่อยเทื่อมันจะมานํกันแต่ว่าก็มีอยู่แต่ว่าก็หน่อย
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาครับให้เบิ่งอย่างมีสติเนาะมันก็ยังลูกกอดรอบพระเทืองเองก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
ครับ
เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทาง เพื่อว่าลุงจับคู่อาจจะบ่ถือใจถ้าท่านผู้ชมมักตัวใดที่มันเด็ดกว่าเลขสี่เลขศูนย์ลองไปจับใส่กันเบิ่งก็ได้ครับเนาะก็บ่แน่ครับบางเทื่อท่านอาจจะจับถือคู่ก็ได้ จะจับให้แค่สองคู่แม่นบ่ลุง
ครับ
เอาตัวที่เขียนไปได้หลายนี่มันหยังซั่น
นี่ ตัวเขียนไว้หลายนี่สูตรหนึ่งต่างหาก
โอ้มันเป็นสองสูตรบ่
ครับ ตัวนี้สูตรนี้มันสิมีอยู่เก้าตัวกับสามสามขุมนี่สอง สามขุมนี่กับสาม เออสามตัวนี่ก็สามขุม แต่ว่าเลข
เดี๋ยวเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาลุงกอดเพิ่นมากหลายครับสีชมพูนี่ครับลุงกอดบอกว่าวิ่งงวดนี่ให้วิ่งสี่กับศูนย์ครับผมวิ่งสี่กับศูนย์ แต่ว่าสูตรของลุงกอดเพิ่นจะบ่เน้นให้เป็นบนเป็นล่างครับ บางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างใจงวดที่ผ่านมาคือกันครับที่ก่อนจะรุดนั่นครับมาทั้งบนทั้งล่างเลย จับคู่ให้งวดนี้ก็จับคู่ให้เป็นสี่สองสองสี่แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองครับ แต่ว่าลุงกอดว่ามันมันได้เลขวิ่งมาตัวเดียวคือๆกันครับสี่ศูนย์นี่เนาะสี่กับศูนย์เพิ่นก็เลยจับให้เป็นตัวรองครับเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวนี้เป็นตัวกันว่าง่ายๆใช่ครับเป็นตัวกันตัวหลักจะเป็นสี่สองสองสี่ ศูนย์สองสองศูนย์ แล้วอีกสูตรเห็นเป็นสูตรอีหยังก็ลุงตัวนี้เลขหลายๆชุดนี่
นี่ก็มาสูตรสูตรหนึ่งต่างหาก
เป็นอีกสูตรสูตรหนึ่ง
ครับ ครับมันจะมีอยู่เก้าเก้าตัวสูตรนี่
อืมจะมีอยู่เก้าตัวเดี๋ยวพอเที่ยงขยายให้ท่าน
ครับ
แต่ว่าคันถามว่าสูตรใดที่ลุงก๊อตมั่นใจลุงก๊อตมั่นมั่นใจสูตรใดมากกว่ากันคะ
ผู้ชมได้เบิ่งก่อน
สูตรวิ่ง
สูตรวิ่งก็คือสูตรนี้แม่นบ่คะ
แมน
อ่านะคะท่านผู้ชมนี่คือสูตรที่ลุงก๊อตมั่นใจนะคะก็คือ
เป็นตัววิ่ง
อ่าคือสูตรวิ่งนะคะสูตรเลขวิ่งก็คืองวดนี้วิ่งสี่กับศูนย์นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าจับคู่เป็นสองศูนย์ศูนย์สองเนาะกับสองสี่สี่สอง
อืม ใช่นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าสูตรนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมซึ่งลุงกอดเฮ็ดมาให้เบิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นเลข สามตัวจะมีอยู่สามหางครับผมสามชุดเนาะ
อ่า
เป็นสามเก้าสี่ สามเก้าสี่ แปดห้าเก้า แปดห้าเก้าแล้วก็สี่แปดเก้า สี่แปดเก้าเลขสี่แปดเก้านี่เป็นชุดเดียวกันกับของปูพระเดชให้มาเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพียงแต่สลับที่บ่ตรงกันเนาะของปูจะเป็นเก้าแปดสี่ของลุงกอดเป็นสี่แปดเก้า
อืม
สองตัวก็จะมีห้าเก้าแล้วก็แปดเก้า แปดสาม สามแปด แล้วก็ห้ายังไงนี่
ห้าสาม
ห้าสาม แปดแปด
แปดแปด
ห้าแปด เก้าสี่แล้วก็ห้าห้า
แปดห้าแปดห้าบ่แม่นห้าแปด
เออเป็นแปดห้าครับท่านผู้ชมแปดห้าเนาะ
อืม แต่ว่าก็ถือดีถือว่าดีนะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าคันไผงบน้อยนี่ก็สามารถเล่นในชุดนี้ได้
ชุดที่ลุงกอดเพิ่นมากนี่เนาะ
อ่าแม่นสูตรสองสูตรสูตรเลขวิ่งแต่ว่าคันไผมีงบหลายแหน่เราก็อาจจะมาจัดนำตัวนี้จัดตัวนี้นำก็ได้
แอดมินได้ อืม
ติดไว้นำ
เนาะ
อ่า
ก็ลองเอาไปเป็นไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม
ตัวตัวละบาทสองบาทไป
ต้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะว่าลุงกอดเฮ็ดมาให้ก็แค่เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางเป็นหวยที่มันจะออกของงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม เอามาดีจะถามความฝันความฝันนี่พอได้ได้แม่นบ่ลุง
ยังบ่ทันได้ได้อยู่ความฝัน
ต้องถ่ายอีกรอบนึงแม่นบ่
รอรออีก ครับ
ถ่ายอีกรอบนึง
รอรออีกก่อน
อาจจะว่าอันนี้ให้ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหรือว่าไปลองเอา
ครับเสี่ยงโชคเบิ่ง
เอาลองไปไปนอนนอนฝันเบิ่งเนาะลุงเนาะ
นอนฝันเบิ่งก่อนเออแต่ว่าฝันดีบ่
แมนครับหาได้ตัวเลขไปบางคนเพิ่นก็จะเป็นจังซี่ได้ครับท่านผู้ชมเนาะได้ปั๊บเอาไปเอาไปเสี่ยงจังซี่ทั้งที่ฝันดีเด้
ครับ เสียงมันก่อนเนาะ อืมไปเสียงเบิ่ง
ฝันได้อยากได้กินฝันว่าพี่ผู้มามักมาหอมครับได้เงินได้ทองมานี่ถือว่าตัวเลขมันจะเข้าจังซี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ลองถ่ารอฟันรอฟังความฝันลุงกอดอีกครั้งหนึงเนาะว่าลุงกอดก็บอกว่าอยู่แล้วครับยังพอได้ฝันเดี๋ยวจะฝันให้เดี๋ยวพอเที่ยงจะมาติดตามมาอีกครั้งหนึงครับผม
ถึงว่านี่มั่นใจอยู่ดอกเลข
ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขวิ่งของลุงกอดหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขก็ยังที่ลุงกอดบอกแล้วครับผม งวดนี้ลุงกอดจับคู่ให้เป็นสองสี่สี่สองราคาสองศูนย์ศูนย์สอง ลาตัวร่องก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่นาะครับเนาะ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านล่ะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอได้สมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง กาขอสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนครับผมขอให้โชคดีของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆคนทุกๆครอบครัวไปละครับ มันหมานกันสุขทุกคนครับผม